สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาววันพฤหัสเนาะให้ผลในช่วงของเดือนตุลาคมนะครับในเรื่องของความรักนะครับคลิปนะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยให้กำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog พี่อากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่จะอัปเดตให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็ฝาก Content ต่างๆที่จะออกจากช่องด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page แล้วก็ YouTube เนาะ ที่จะเสิร์ฟให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ก็ อย่าเอาคำทำนายนะครับไปตัดสินนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนาะเอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่พอนะครับถ้า รู้สึกว่าไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับไม่ต้องเอาไปอินจากว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่เหนือคำทำนายทั้งปวงนะครับต้องบอกก่อนเลยไม่ว่าคุณจะไปฟังของโดหรือผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจหรืออะไรก็ตามเนาะก็ต้องบอกว่า มีสติให้มากๆในการดูนะครับอ่ะสำหรับชาววันพฤหัสเนาะที่คบกันมา มากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปเนาะหรือเพิ่งมีคู่กรณีมาหมาดๆนะครับ ครึ่งหลังโดยจะทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดเนาะไม่ต้องกังวลนะครับเราจะมาเริ่มจากรอยต่อเนาะซึ่งเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง รอยต่อก่อนนะสำหรับคนที่มีคู่นะครับก็คือช่วงรอยต่อสำหรับช่องโดนี่หมายถึงว่าเดือนปัจจุบันนะช่วงเวลาที่กำลังอัดคลิปหรือถ้าเกิดว่าโดมาช้าก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะนั่นคือรอยต่อทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้ ชาววันพฤหัสเนี่ยเป็นภาวะของการที่บางทีอ่ะ เอาพูดตรงๆนะ ในคู่ที่ไม่ปกติอ่ะ บอกเลยว่าอยากเลิก <laughs> อารมณ์เหมือนอยากเลิกเลยจริง เพราะว่าอะไร ในใจไม่ได้มี อาจจะมีบุคคลหนึ่งด้วยอะแล้วตีกันนัวเลย ต่างฝ่ายต่าง ไม่รู้ว่าทำกันทั้งสองฝ่ายไหมอะแต่มีความรู้สึกเลยว่าแบบ ไม่ไหวแล้วทั้งคู่ ขอเอาใจไว้ห่างๆในคู่ที่ปกตินี่ก็เป็นภาวะทางอารมณ์หรือเป็นภาวะทางความรู้สึกที่เราก็มีความรู้สึกลึกๆนะว่าเฮ้ยเหมือนเราไม่ใช่คู่กันเลย เหมือนเรา นอกจากจะคุยกันคนละภาษาแล้ว พูดไม่ใช่เวเดียวกันแล้วเป้าหมายชีวิตก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันแล้วอะ คือเป้าหมายชีวิตคู่เริ่มไม่ได้เหมือนกันละ การก่อร่างสร้างตัวอะไรอย่าพูดถึงนะครับคิดว่าน่าจะยังไม่มีเลย มันโอ้โห นัวเลยอะนัวเลย ปล่อยไม่ลงปงไม่ได้ด้วยนะถามว่าอยากไปก็ไปไม่สุดแต่ขณะเดียวกันก็ อยากไปก็ไปไม่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็อยู่ด้วยกันก็เหมือนยิ่งบางคู่ยิ่งถ้าแบบ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคนอื่นนะแต่เหมือนทะเลาะกันเองอะบ้านร้อนเลยนะร้อนเป็นไฟเลย คือโอ้โห นี่ตกลงเป็นคู่รักหรือ คนรักหรือเป็น นักมวย ชกกันนะ ฝ่ายใดชกซ้าย ต่อยซ้ายต่อยซ้ายอันนี้แทงเข่าซ้าย อารมณ์แบบตีกันโอ้โหอีลุงตุงนางมากเลยอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะบางทีอาจจะเป็นการที่แบบ เอาภาษาแบบหยาบโลนคือผัวเมียตีกันเอางี้ดีกว่า โอ้ แรงมาก <laughs> แรงมากจนบางทีก็ไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันนะในคู่ปกติมันเป็นแบบ ไม่ได้มีปัญหาแล้วคนอื่นเลยแต่มันเหมือนกับว่าบางทีแบบมันเป็นความรู้สึกในใจที่แบบว่า ยิ่งถ้าเพิ่งคบใหม่ๆนะ ที่ตกลงแบบเซยคบใหม่ๆมันอาจจะเจอคนที่แบบเราต่างกันมากหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันก็มีคำถามกับตัวเองเนาะแบบเฮ้ยทำไมเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ตอนที่ตกลงเซยคบกับมันนี่มัน คิดผิดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะมีโมเมนต์นิดๆเหมือนกันที่แบบเฮ้ยหรือกูคิดผิดว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในการที่แบบอยู่ๆไปตกลงกันมาอะไรอย่างเงี้ย ภาพรวมในช่วงเดือนนี้เนาะ เป็นยังไงบ้าง ภาพรวมในช่วงเดือนตุลาเป็นอะไรที่แบบว่า ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลย หลังจากตีกันมาเนาะหลังจากทะเลาะตบตีกันมาเรียบร้อย ทะเลาะตบตีหมายถึงตบตีทางความคิดหรือคำพูดนะ ไม่ได้ตบตีด้วยมือนะครับหรือเป็นการกระทำไม่ใช่อย่างนั้น พูดให้เขาฮาไงพูดให้เขาฮาเฉยๆว่าแบบ หลังจากผัวเมียตีกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาสวีทกันล้านลาอะไรเงี้ยดีขึ้นนะครับ Temperance ก็มา2เหรียญก็มามันเป็นความรู้สึกที่บางทีอ่ะเหมือนอ่ะกลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ ในหลายๆคู่เป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะกลับมาทำความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างกันใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลประโยชน์ที่อยู่ด้วยกัน benefit อะไรก็ตามข้อตกลงอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งความผูกพันอะไรบางอย่างก็กลับมาดีขึ้นนะครับ3ไปเนาะก็มีโอ้โห6ถ้วยก็มานี่ก็มาคือเหมือนกลับมา ทำให้ดีขึ้นน่ะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ซึ่งในคู่ที่ไม่ปกติเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหาเดิมๆอยู่อาจจะเป็นการที่บางทีไม่ค่อยสม่ำเสมอไหมหรือเป็นการที่บางทีอาจจะมีทัศนคติบางอย่างกับแฟนที่บางทีก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยหลังจากตีกันมาเนาะคือมันเป็นได้สองขั้วไงบางขั้วก็คือแบบกลับมาดีขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็ได้เห็นต่างเห็นมุมที่เราไม่เคยเห็นของกันและกันคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นสำหรับคู่ที่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน มันอาจจะเป็นเพราะของการที่บางทีเราก็ ว่าเราปรับตัวเยอะขึ้นอ่ะมันเหมือนมันมีในบางคู่ที่แบบแรงๆเหมือนกันแล้วก็เหมือนให้โอกาสกันอยู่ ในหลายๆคู่นะเป็นอย่างนั้น มันเหมือนให้อิสระมากขึ้นเพราะอะไรคิดว่ามีในบางคู่เนี่ย น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ในใจอ่ะเหมือนก็ไม่ได้เคลียร์ ทั้งหมด แต่ที่ยังอยู่ด้วยอ่ะเรามีความรู้สึกเราไม่มั่นใจถ้าเรา อารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าเราไปหาถ้าเราเฟ้นหาคนที่แบบ คนอื่นมาแทนเขาอะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมาแทนใครอะเนาะ แต่มันเหมือนกับว่า หาคนที่ ใช่กว่าเขา ลึกๆอะในมุมของชาววันพฤหัสเองอะก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอด้วยนะ เลยขอแบบขออยู่ไปแบบ เงียบๆแต่ก็ถามว่าส่องอยู่ไม่ห่างนะในขณะเดียวกันน่ะเพราะอีกฝั่งเขาเพราะในขณะเดียวกันชาววันพฤหัสก็รู้สึกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเขาจะไปเจอคนที่ดีกว่าเราก็ไม่ได้ห้าม แต่ในมุมของเราอะเราไม่กล้าไป โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน เนี่ยจับสังเกตหนักมากเลยและมีการง้อกันหนักหนักแน่ๆ ถ้าเกิดว่าในช่วงเดือนนี้มีการทะเลาะกันเนาะในช่วงเดือนตุลาจะเห็นได้ชัดเลยว่า มีในเรื่องของการที่ง้อกันอะง้อกันชัดมาก ส่องไม่ห่างเลย การสื่อสารอะไรก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นหนักแน่นมากขึ้น มี ตรรกะอะไรหลายๆอย่างเหตุผลหลายๆอย่างที่ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งยอมรับได้มากขึ้น แต่ในช่วงกลางเดือนระวังนิดนึง การพูดคุยกันน่ะด้วยความที่บางคู่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาแล้วมันอาจจะเพิ่งดีขึ้นแต่ในช่วงกลางเดือนก็ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะ ยังต้องระวังในเรื่องของคำพูดอยู่ในบางคู่บางกรณีแต่ในบางคู่บางกรณีก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเจรจาในเรื่อง อีกบุคคลหนึ่งเข้ามาด้วยอาจจะเป็นแม่ของอีกฝั่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งเลยที่แบบเขาก็ยังต้องคุยอยู่ต้องไป take action อะไรกันอยู่ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสด้วยถ้าเกิดว่าชาววันพฤหัสอาจจะมีคุณบุคคลเก่าๆหรืออะไรบางอย่างที่ค่อนข้างมีผลต่อ ชาววันพฤหัสด้วยสิเรื่องของเรื่องนะครับอาจจะเป็นคุณแม่ของชาววันพฤหัสเองหรือเป็น คู่กรณีเดิมของเราที่เคยแบบผ่านมานานแล้วและอยู่อาจจะมีการกลับเข้ามามีประเด็นหรืออาจจะมีเคยมีปัญหาคาราคาซังกันมานานเนาะแล้วด้วยความที่เราก็มีคู่ไปแล้วแต่เราก็ยังตัดไม่ขาดจากเรื่องคนเก่าๆอะไรเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เหมือนกันในเรื่องของการที่ อาจจะมีบุคคลหนึ่งเข้ามาแทรกหรือในอีกกรณีหนึ่งคือในความสัมพันธ์นี้มันมีคน 2-3 คนอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่าอีกคนหนึ่งก็จะมาเป็นแกปตรงนี้ด้วย ซึ่ง ในช่วงอย่างที่บอกว่าลึกๆอ่ะชาววันพฤหัสอ่ะไม่ได้อยาก ออกไปจากความสัมพันธ์ตอนนี้หรอกเพราะอะไรเราก็ไม่มั่นใจ ลึกๆมันเป็นความที่เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันที่แบบว่า เฮ้ยถ้าเราให้เขาไปเจอเวของตัวเองอะ แล้วถ้าเกิดว่าหรือเราแม้กระทั่งเราไปเจอเวของเราอะของเขาเขาอาจจะไปเจอใครก็ได้ยิ่งถ้าเกิดว่าคู่กรณีเราเป็นนักล่าด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคู่กรณีเราไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์หนึ่งไปด้วยนะในคู่ที่มีปัญหาหนักๆเนาะ แล้วฉันล่ะแล้วฉันจะไปเลือกใคร คำถามคือฉันจะเลือกใครได้ในความสัมพันธ์แม้กระทั่งว่าเราให้คุณค่าตัวเองมากพอแล้วนะ หนักเนาะหนักจริงๆซึ่งถามว่า มันก็เลยเป็นภาวะของการที่ ต่อให้มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งเข้ามาก็จริงอะแต่มันเหมือนกับว่าชาวพฤหัสอะ ไม่อยาก ไปบังคับเขามากเกินไป ไม่บังคับคู่กรณีจนเกินไปจนมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้ในความสัมพันธ์ ก็เลยเป็นภาวะจำยอมลึกๆ เราไฟได้เท่าที่จะเป็นเนาะแต่เราไม่อยากไฟของที่ ไม่ได้คุ้มค่ากับการไฟเท่าไหร่ ซึ่งถามว่าชาวลึกๆชาววันพฤหัสรู้ด้วยนะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะไม่ได้จริงใจกับเรา เท่าที่ควรในคู่ที่มีปัญหาหนักแต่ในคู่ที่ปกติหน่อยนะ มันเหมือนกับบางทีอ่ะเรา ไม่มั่นใจกับการที่แบบ เราเจออะไรเดิมๆมาตลอดการคบกับเขาอ่ะแต่มันเหมือนกับว่า ทุกครั้งที่เรามีคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยเรายังไปต่อกันได้จริงปะ มันเริ่มมีคำถามขึ้นมาว่าเรายังไปต่อกับเขาได้จริงไหม อีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือให้คำตอบที่มันชัดขนาดนั้น เพราะอย่างที่บอกว่า มันเพิ่งดีขึ้นมันเพิ่งมีการปรับตัวมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันก็มีคำถามในใจว่าแล้วมันจะไปตลอดรอดฝั่งเหรอมันจะดีกับเราได้สักกี่น้ำเชียว มันจะอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งสุดลิ่มที่ประตูของเราเหรอ ไม่น่าใช่นะ ด้วยการกระทำที่บางทีเขาก็หลวมมากไงเขาก็เป็นคนชิลๆสบายๆมากไง ในความสัมพันธ์ประมาณนั้น มาดูฝั่งแฟนหรือคู่กรณีเรานะเป็นยังไงบ้าง ในบางคู่อ่ะเขาก็ยังอยากไปต่อนะแต่ทุกครั้งที่มีการไปต่อเขาลึกๆเขาก็เบื่อเหมือนกันเขาก็เบื่อกับการที่แบบหนึ่งเขาเบื่อกับการที่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ในคู่ที่ปกติเลยก็ต้องบอกว่าเขาเบื่อกับการที่ไปเริ่มต้นใหม่มันก็เลยเป็นภาวะของการที่บางทีเขาก็ไม่ได้เอาใจไว้ที่เรานะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างการดูแล take care การ support การทำให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็ตามเนาะ ที่โดบอกว่าหลายๆอย่างมันดีขึ้นเพราะอะไรหนึ่งโดเห็นเลยชัดว่าเขาอะมีเป้าหมายในชีวิตคู่มากขึ้นเขาอาจจะอยากทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นอาจจะมีการแพลนไว้สำหรับในมุมของเขานะในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานซึ่งอาจจะมีการพูดคุยกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยด้วยซ้ำในบางคู่เนาะแต่คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ช่วงนี้เพราะอย่างที่บอกว่าพอต่อเข้ากลางเดือนกับปลายเดือนนะมันเหมือนกับว่าภาระเขาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนความคิดเนี้ยมันแวบเข้ามาช่วงหนึ่งแต่เขาก็จะพยายาม handle มันให้ได้แหละถึงบางทีอ่ะมันจะเป็นบางอย่างที่แบบ มันไม่ได้ถูกใจเขาทั้งหมดด้วยนะในบางเรื่องอ่ะมันไม่ได้ถูกใจเขาทั้งหมดซึ่งอาจจะเป็นในมุมของชาววันพฤหัสเองที่แบบ รู้พอเขาเห็นชาววันพฤหัสในบางอย่าง บางเรื่องที่เขามีความรู้สึกว่าเขาลึกๆเขาเบื่อนะเขาเบื่อการที่แบบ ปัญหาเดิมอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย มันเดิมๆมันซ้ำๆแต่ถามว่าเขาก็จะพยายาม ยื่นสิ่งดีๆให้ เพราะหนึ่งรู้เลยว่าผู้ชายคนเนี้ย หรืออาจจะไม่ใช่ผู้ชายนะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ อยากเริ่มต้นใหม่แล้วอะอาจจะเห็นแล้วว่า พอถึงจุดหนึ่งอะมันก็ เดี๋ยวปรับตัวให้ เดี๋ยวปรับตัวให้ ซึ่งถามว่าลึกๆมันก็มีบางอย่างที่เขาก็ไม่ชอบใจอย่างที่เราบอก มันก็เลย เขายอมนะเขายอมการที่ยอมเหนื่อยหน่อยกับการที่แบบทั้งเอาใจคุณไปด้วยทั้งภาระอะไรหลายๆอย่างด้วย นะครับ ในคู่ที่ไม่ปกติเลยต้องบอกก่อนว่า ตัวเลือกคนนี้เยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเอ๊ะเราไม่มั่นใจเราอะไรเงี้ย มีคนเข้ามาจีบเขาจนเขาก็แบบ เขาเซ็งเป็ดเลยนะเขาเซ็งโลกเลยอะการที่แบบว่า คนที่เขาเข้ามาจีบเยอะเนาะ บางครั้งเขาก็อยากทู่ซีไปด้วยในเรื่องของการทำอะไรไม่ดีอะแต่ในขณะเดียวกันเขามีความรู้สึกว่าเขายับยั้งชั่งใจมากพอแล้วนะ กับการที่แบบจะไม่ไปต่ออะไรกับใครสักคนเพื่อที่ว่าเขาจะอยากจะอยู่ที่คุณ แต่ถามว่า เขาอดรู้สึกได้ไหมเขาอดที่จะแบบ ไปต่อกับอีกความสัมพันธ์อื่นไหมอะไรเงี้ยอดได้ แต่ขอให้ดูดีๆนะอดได้ตลอดรอดฝั่งจริงเปล่า ดูเหมือนพูดให้กำลังใจแล้วเหมือนจะดีขึ้นเนาะ <laughs> แต่ด้วยความที่เห็นหน้าไพ่แล้วเหมือนบางอย่างเขาก็เขาไม่รับเลี้ยงเนาะ เขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วเขาก็รู้สึกเขาไม่รับเลี้ยงนะอะไรเงี้ย มาให้เขาสบายอกสบายใจแล้วก็ไปอะไร คิดว่ามีแบบนี้เหมือนกัน ในคู่ที่มีปัญหาหนักๆคนโสดเนาะคนโสดในช่วงนี้เป็นอะไรที่ชาวพฤหัสนะ โอ้เหมือนช่วงเนี้ยคุณเซนส์แรงมากอะ แต่มีบางความสัมพันธ์เหมือนกันที่ถ้าคุณเผลออยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะสำหรับคนโสดเนาะ เหมือนคุณก็ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่มั่นใจว่าฉันพร้อมจะไปต่อคุณได้หรือเปล่า ช่วงนี้เหมือนจะเซนส์ดีนะแต่ในขณะเดียวกันบางทีก็หลอกตัวเองว่า ไม่ใช่หรอก ใช้คำว่ายังไงดีเหมือนหลอกตัวเองว่า ความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาได้แล้วแต่เพียงแต่ว่า มันติดอะไรในใจบางอย่างเนาะที่แบบพอถึงจะไปแล้วก็ไปไม่สุด จะทุ่มกับเขาก็ไม่ได้ทุ่มทั้งหมดซึ่งถามว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเหมือนกัน เพราะถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไม่ควรเข้าไปแต่แรก คือเหมือนตัวเองก็ไม่มั่นใจด้วยแล้วอยู่ๆก็ยังอยากทูสีไปกับเขาไง ซึ่งมันจะเห็นได้ชัดในช่วงปลายเดือนอะโทไม่รู้จะพูดอะไรเลยถ้าเกิดว่าแบบ เนาะรู้ว่ามันก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแต่คุณก็ยังทู่ซีเข้าไปโดยการที่แบบปล่อยให้เขาทำยังไงก็ได้อะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย มีคนกลับมาง้อคุณมี ช่วงต้นเดือนชัดอยู่ ระวังนิดนึงในช่วงกลางเดือนอาจจะมีคุณแม่หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าหรืออาจเป็นคนเก่าๆของเขา ที่ยังมีประเด็นกับคุณอยู่อาจจะมีการกลับเข้ามาแล้วมีในเรื่องของการที่แบบ ปะชาดะกันด้วยอันนี้ต้องระวัง บางคนกลับเข้ามาก็มีการที่แบบอยากปรับตัวมากขึ้นนะ ซึ่งอาจจะมาช่วงใดช่วงหนึ่งของเดือนก็ได้ นอกนั้นหมดแหละ มีพลังงานของชาวธาตุใดมากเนาะ ชาวธาตุ โอ้มีเกือบทุกธาตุทุกราศีเลยนะเนี่ยเอาจริงๆมีชาวธาตุลมกลุ่มชาวมิถุนชาววันจันทร์ชาวมีนชาวกัน ที่ใหญ่ๆนะ นอกนั้นจะเป็นเกือบทุกธาตุเลยถ้าไม่มีสิ่งที่บอกมาเนาะ ไพ่ Oracle 4ใบนะอยากบอกอะไรบ้าง อ่ะโอเค ไพ่ Oracle 4ใบอยากบอกอะไรบ้างนะครับ Empowerment นี่เป็นเรื่องของขอให้เชื่อมั่นใน ศักยภาพในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีนะครับในตัวตนของคุณเชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะ เข้าไว้ บางครั้งคุณไม่มั่นใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติหรือเป็นการที่บางทีรู้สึกว่าตัวเอง toxic อยู่กับความสัมพันธ์ที่ toxic มากเกิน อยู่กับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตัวเอง toxic มากเกินไปจนบางทีก็ตัวเองก็ไม่ได้มั่นใจหรอกกับการที่แบบว่า อยู่ต่อดีไหมหรือไม่อยู่ต่อดีไหมถ้าคุณมีคำตอบในใจแล้วขอให้เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ได้ครับ คุณไม่เดือดร้อน เพราะ จริงๆชาววันพฤหัสส่วนใหญ่อะค่อนข้างชัดเจนในตัวเองมากว่าถ้าฉันอยู่อะฉันเคลียร์ได้สบายอยู่แหละ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่มันไม่ทำร้ายตัวคุณ ในระยะยาวและบุคคลรอบข้าง เท่านั้นเอง Intuition follow your intuition เลยครับก็คือ สัญชาตญาณคุณว่ายังไง ความรู้สึกที่ดี ความคิดที่นึกดี จิตสำนึกที่ดี หลายๆอย่างมันจะเป็นตัวช่วยคุณ และอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะอย่าปิดเซนส์ตัวเองอย่าหลอกตัวเองนะครับ รู้สึกไม่มั่นใจ สงสัยอะไรขอให้รู้ไว้เลยว่าคิดถูก อย่างที่บอกว่า follow your intuition เลย ใช้ใจอย่างเดียวไม่ได้ เรื่องนี้ต้องใช้สมองด้วยบอกเลย Celebrate defense บางอย่างเนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ มีบางเรื่องที่เรารับไม่ได้อยู่แล้วกับคนที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งคนที่เราคบอยู่ บางคนน่ะมันมีในเรื่องของการที่แบบ อย่างที่บอกว่า โดยเฉพาะคนมีคู่โดยเน้นคำนี้เหมือนกันนะสำหรับคนมีคู่ที่ปกติคือแม้ว่าทะเลาะกันเพราะเรื่องบางเรื่องเพียงเพราะว่าคุณไม่ชอบกัน ไม่ชอบเลยบางทีเห็นอาจจะเห็นกันทุกวันแล้วมันเจอเหมือนเป็นหนังซ้ำเนาะ แต่ การที่คุณคบกันมันแปลว่าคุณรับข้อดีมากกว่าข้อเสียถูกปะ ก็เท่านั้นก็คือก็จบเท่านั้น เพราะคุณรับมาแต่แรก ไม่มีใครห้ามได้แม้กระทั่งโดก็ห้ามไม่ได้นะครับเรื่องนี้ มันก็เลยอาจจะทำให้หลายๆอย่างมันต้อง กลั่นกรองเนาะกลั่นกรองว่าสิ่งไหนที่เรารับได้สิ่งไหนที่เรารับไม่ได้จริงๆ Culmination of Vision ขอให้มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการความรักหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตหลายๆอย่างให้ดีนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ได้ตกที่ใครอะมันตกที่คุณ ผลคุณจะได้รับสิ่งอะไรก็ตามในความสัมพันธ์เนี่ย ตั้งต้นแล้วก็ จุดจบของมันปลายทางของมันอะ คนที่ได้รับผลกระทบที่สุดอะในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ใช่โดไม่ใช่ใครคุณและคู่กรณีของคุณเท่านั้น ถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาวมองเป็นจุดหมายเดียวกันไปด้วยกันต่อแต่ถ้ามองคนละทางแล้ว ถึงเวลาอาจจะต้องพูดคุยกันแล้วมั้งครับว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์เท่านั้นเลยขอบคุณนะครับสำหรับชาววันพฤหัสครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีในเรื่องของความรักและการใช้ชีวิตมีความสุขมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ